เอาเลย
รวยรวยรวย
สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะฮะ วันนี้วันที่ 26 นะฮะ เดือนมกรานะครับ ก็ถือว่าเป็นวันธงชัยนะฮะ เป็นวันฤกษ์ดีสิริมงคลหนึ่งวันนะฮะ ที่วันนี้ได้ทำพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทนะฮะ ให้กับลูกค้านะครับที่อยู่ที่ศาลายานะฮะ กับบ้าน 12 เสานะครับ ที่มี 1 ห้องรับแขก 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ อันนี้เพิ่งตั้งเสาเอกเมื่อเช้านะฮะ การทำงานก็คือเราจะเอาขึ้นทีละแผงนะฮะ แต่ละแผงเนี่ยจะมีเสา 3 ต้น เราจะติดเสล่างเสบนเอาไว้เลย ยกขึ้นมา 1 ด้าน จากนั้นก็ตามด้วยอีก 1 ด้านนะฮะ แล้วก็ไปด้านระเบียงหน้า นี่ก็จะเป็นส่วนยูนิคด้านหลัง บ้านหลังนี้เสา 12 ต้นก็จะแบ่งเป็น 3 ยูนิคนะฮะ เพื่อง่ายต่อการขนส่งในแต่ละยูนิคนะครับ มาดูงานโครงสร้างของผมกันนะฮะ ลอดนะครับ เส เสาแต่ละต้นเนี่ยยาวตลอดไม่มีต่อนะครับ เสาแต่ละต้นก็จะมีขนาดความกว้างแต่ละต้นเนี่ย 6 นิ้ว 6 คูณ 6 นะครับ ปรับชิดใสนะฮะ ให้มีขนาดตรง พวกนี้ก็พอเรามีเครื่องจักรนะฮะ เราก็จะชิดก่อนนะฮะ เอาเข้าเครื่องชิดก่อน 2 ด้าน จากนั้นเอาเข้าเครื่องรีด เพราะฉะนั้นเสาก็จะตรงไม่คดไม่งอเลย แล้วก็จะมีขนาดหน้าไม้เท่ากันทุกต้นนะฮะ ไม่ผิดแม้แต่นิดเดียว ถ้ามันจะผิดก็คือในแต่ละต้นไม้เก่าที่มันจะต่างไซส์มานะฮะ บางต้นมา 15 เซน บางต้นมา 14 เซน แต่เราก็จะปรับให้ใกล้ที่สุด ผิดถูกยังไงก็ไม่เกิน 2 เซนนะฮะ การติดเสบนเราก็จะปรุงจากข้างล่างนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะยกไปเป็นตัวๆพวกนี้เลย นี่ก็จะเป็นเสบนนะฮะ เวลาเราต่อช่วงเสบนเนี่ยเราก็จะตัดเป็นปากฉลามนะฮะ จับยึดน็อต 3 หุ่นนะฮะ ตรงคอเสาแล้วก็ประกบตรงช่วงรอยต่ออีกทีหนึ่ง พวกนี้ลอดไม้นะฮะ เสไม้เราก็จะปรับใสไว้ตั้งแต่ข้างล่างนะฮะ เสร็จแล้วก็พร้อมประกอบ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ติดพุกนะฮะ พุกมีลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ กับตัวเสเพื่อที่จะวางลอดนะฮะ เมื่อเช้าก็ผ่านพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับบ้านทุกหลังนี่ผมทำพิธีขึ้นเสาเอกเสาโท ทุกหลังนะฮะลักษณะบ้านที่ขึ้นเสาเอกก็จะคล้ายๆหลังนี้นะฮะก็คือจะมีส่วนด้านระเบียงนะฮะส่วนตัวบ้านส่วนยูนิคด้านท้ายที่จะไว้ใช้สำหรับทำห้องนอนห้องน้ำเพิ่มด้านหลังนะฮะ คล้ายๆกันกับแบบนี้นะฮะส่วนหลังนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับไม่นิดนะฮะใหญ่ขึ้นพอสมควรเลย ก็เหมือนเดิมนะฮะเวลาเราตีฝาบ้านนะฮะก็จะเป็นลักษณะตีเกล็ดนะฮะเกล็ดซ้อน ตามสไตล์ภูมิปัญญา ช่างโบราณในอดีตของเรานะฮะตามสไตล์ไทยๆบ้านเรา สำหรับลูกค้าที่ สั่งสร้างบ้านกับผมนะฮะบ้านทุกหลังก็ผมจะเป็นคนคัดไม้เองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลอดเสเสาเนี่ยตั้งแต่งานเครื่องล่างขึ้นมานะฮะ ลอดเสเสาเวลาเราปรับใสเนี่ยก็จะเลือกไม้ที่ยาวตลอด ไม่มีตาไม้นะฮะไม้ไม่ซุ่มท่อนไม่ผุ เพราะหัวใจสำคัญของการสร้างบ้านอยู่ที่รากฐานนะฮะ เนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างนะฮะการยกเสบนนะฮะที่เรา ปรุงจากด้านล่างแล้วนะฮะต่อไว้แล้วติดพุกไว้แล้วนะ เสล่างเราไม่ต่อจะต่อเฉพาะเสบนนะฮะ เสบนมันต้องมีความยาวมากกว่า7 เมตรนะฮะ ตามธรรมชาติไม้เก่าปัจจุบันหาได้ยากครับ หาได้นะฮะถ้าลูกค้าสู้ราคานะครับ ไม้ยิ่งยาวยิ่งแพงครับ เพราะของพวกนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆบางจังหวะโอกาสมีเงินอย่างเดียวก็หาซื้อไม่ได้ฮะ อันนี้เสาระเบียงนะครับ บ้านผมทั้งหลังและทุกหลังจะเป็นเสา6x6หมดเลยนะฮะ จะไม่มีเสา5x5หรือ4x4มาใช้แม้กระทั่งเสาบันไดก็ยังเป็น6x6บ้านหลังนี้ของพี่สุเทพนะฮะ แม้แต่เสาบันไดก็เป็นหน้า6ต้นหน้านี่เป็นไม้แดงด้วยนะฮะ ไม้แดงเก่า ข้างในนี่เป็นไม้ยางเอ้ยข้างในนี่เป็นไม้เต็งนะ นี่เป็นเต็งไทยแท้ๆเลย ฝ้าเพดานเป็นไม้ยาง อันนี้จะเป็นบานเฟียมด้านหน้านะเฟียมกระจกสวยๆนะเปิดเข้าไปโล่งๆนะจะเห็นห้องโถงกว้างๆข้างใน งานนี้เดี๋ยวพอจบเครื่องบนนะครับ ติดเสเสร็จก็จะลงมาติดลอดด้านล่าง จากนั้นก็วางจันทันวางแปรครับ แล้วก็เตรียมปูพื้นนะใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่เกิน1 อาทิตย์นี่เราก็ได้ปูพื้นบ้านแล้วฮะ การแบ่งชำระของลูกค้าก็จะเป็นงวดๆไปนะ แล้วแต่ตามตกลงกันในสัญญาครับ สำหรับลูกค้านะฮะสนใจอยากดูบ้านอยากดูแบบบ้านอยากวัดขนาดนะฮะ เดินมาดูที่ร้านผมได้เลยมาเชิญชมมาพูดคุยกันได้เลยฮะ ไม่ต้องขออนุญาตที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับมาถึงถ่ายได้เลยไม่ต้องกลัวผมห่วงนะฮะ มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาวัดขนาดไม่ต้องซื้อกับผมเอาไปทำเองก็ได้นะ ผมไม่ห่วงครับ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกๆท่านนะฮะ สงสัยอะไรก็ ผมยินดีให้คำตอบนะฮะในทุกๆเรื่อง เนี่ย คอเสา เวลาล็อกน็อตเนี่ยเราต้องล็อกน็อต3หุ่น2ตัวนะฮะทั้ง2ตัว ล็อกตัวเดียวไม่แข็งแรงนะฮะมันให้ตัวได้ไม่เหมือนล็อก2ตัวแข็งแรงกว่า เนี่ยครับเสาไม้เต็งเก่านะ ใครดูแล้วว่าไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ยางไม้เบญจพรรณอะไรพวกนี้ทักผมมาได้เลยฮะ แย้งมาได้เลยครับมีจุดไหนที่ผมพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงนี่ ทักผมมาได้เลยงานผมไม่ใช้ตะปูตีนะงานผมจะใช้น็อตกระเบื้องชุบแข็งพวกนี้กันสนิมเนี่ย ยิงทั้งหลังนะพุกลอดเสพวกนี้ใช้น็อตประเภทนี้ยิงหมดและซ้ำด้วยน็อต3หุ่น การต่อเสเวลาเราปาดบากอย่างนี้แล้วนะฮะเห็นไหมครับจะจับด้วยน็อต3หุ่นนะฮะ ถ้าต่อให้มันจะหักมันไม่หักที่รอยต่อแน่นอนครับผมเอาหัวเป็นประกันไปหักที่อื่น เนี่ยฮะ คอเสานี่พอเรายิงน็อตสกรูเกลียวพวกนี้3 นิ้วครึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็อัดตามด้วยน็อต3หุ่นอีกทีหนึ่ง เพื่อความแข็งแรง ร้านผมอยู่ปากทางเข้าอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทักไลน์มาตามID ไลน์ด้านล่างนี้นะหรือเบอร์โทรพวกนี้มาก็ได้ครับสอบถามเส้นทางนะฮะหรือจะให้ผมแชร์ location ให้ทางไลน์ก็ได้หมดครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ